เป็นเอาเป้า
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ากินข้าวเช้าก่อนเข้าป่านะจ๊ะ
บ่ที่เก้าเขากินมาต่ำกับปุ่นมาได้ข่อยคือเจ็บท้อง
เออเจ็บท้องคือ
ฉันก็อยากกิ
กูมือบ่ได้ว่า
กัน
น
บ่ว่ามื้อนี้มื้ออื่นตั้งแต่ข้าหันมาว่าบ่เจ็บท้องหรอกข่อยเลย บ่แม่ว่าเว้ากินยากตอนได้กับข่อยเจ็บบัดนี้นะ
เออ งดซะก่อนเนาะ
ตะกี้ท้องข่อยดีอะไรอรบัดนี้นะ
หั้นแหละข้อยก็ยังเจ็บคู่มื้อ กินคู่มื้อเจ็บคู่มื้อ
บัดนี้ว่าต่ำมาได้นะแม่นว่าแม่โลด
อืม
มันบ่ได้อยู่แฮมคืนแต่
มาจ้ากินข้าวนะ
แม่นบ่บ่แม่นมัน
เสียดาย
จ๊ะ
บ่ยุ่มบ่
แต่เสียดายมันบ่อยู่แฮมคืนมาล่าใส่เกลือ
ข้าวจ้า เร็วๆ
น้ำลายเตะบางหนึ่งเนี่ยพุ่งไปเต็มหมดด้วยนะ
โอ้
สบายดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
มาได้กินข้าวข้าวเช้า
เฮ้ยกินข้าวกล้องก็คือจ้อย
โอ๊ย นางงามกินเข่าวนี่บ่อยาก
บ่
โคสิยาวๆคือว่า
ลงแต่
เหรอก็คือตู้ นางงามกินข้าวคนเกิดวันคานนะจ๊ะขนาดเกิดวันคานเขายังสิเกิดวันจันทร์
<laughs> ตุ้ยคือเก่า
เมื่อคืนฉันบ่ได้กินข้าว
ป้าดประวัติศาสตร์ที่ตุ้ยไม่ได้กินข้าว
ฉันกะยันจอยฉันกะยันตุ้ย
จ้า
ค่ะ โอ้
เรื่องของเรื่องนะ
ปลาแดกนะมีแต่เมนู
เป็นนัววะเนี่ยเป็นนัวหรือน้ำตาล
เป็นงัว
คอยใส่ละเรื่องนึง
ใจกับมันบ่มันเค็มเบิ่งแต่ขวดใส่ไพ่มันก็ตั้งให้เจเดอยู่อ่าน
ผลไม้เด้อเด้อนะ
อันเนี้ย คอยก็ยันตุ้ยเพื่อคอยเรื่องของเรื่องคอยกา คอยท่านลงเอาข่าวคอยไปอื่นคอยบอกกินคอยก็เนี่ย
เออนอนได้แล้วตื่นมาให้สิแตกยังช่วงกัน2-3 โมงนะ
บางทีม่วงนะลูกมันสิแตกขนม
น่ะให้ว่าบริกินข้าวหากินขนมเนาะพี่น้อง
มันอยาก ใครหายังกับไม่ได้เห็นขนมซองก้อนผู้ชื่อมานั่นละกินอันนั้นแหละจะได้ไม่แห้ง ฝนตกเฮ้ย
ตรงแหงบ่
อ่ะฝนตกก็เดี๋ยวว่าสิ
แห้งก็แห้ง
ห้ามไปดูเมื่อนะ
ถอดหัวออกไปหากินโลด
แห้งก็แห้งจอกๆไม่ได้เอิ้นกำลังถอดหัวกำลังจะใส่ชุดเอาไพ่มงๆไป
จะโมงคนตรง
บ่ายกว่า
บ่ได้หัวเมือ
ไม่หูมือเลย
จ้า
ที่หนึ่งกว่าจ๊ะ
นอนบ่แม่นซ้อมตายนะคะเออ
น้องก็มันหลับเลยเนาะ
ทำไมไข่เน่า
มันไม่ได้หนาว
อะไรสะ
พริกไทย
พริกไทย
พริกไทยทำไมอย่างนั้น
อ๋อพริกไทยก็มันดำไง
ดำเหมือนไข่เน่า วันนี้จะไปหาอะไรหาเห็ดเหรอ
หาเห็ดแล้วก็เห็ด
ไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอม
เธอไปกี่วันจะยอมมัน
ไปวันนี้แล้วก็ยอมค่ะถ้ามันไม่ได้
จะไปกี่จังหวัดจะไปยอมมัน
ไปหมองที่มันข้างคาใจพี่น้อง
เธอจะไปจังมองจังจะไปยอมมันห้วยแดงก็ไปแล้วยังห้วยดำ
เอาผ้ากับเจ้าผ้านี่ก็ไปหัวพ่อผม
โอ้ เฮ้ยมาไก่ออกไก่ออกเฮ
ง่าย้
ย
มองมันออก แบบว่าเฮ้ย มันขึ้นเรียกไปแท้
โอ้
บางทีละงูออกนะ
ว้าแล้วก็กินมาเอาย้ำนี่
โอ้ยหัวมึงเอามือสิแตกอยู่ เออ
<laughs>
เนาะเจ๊ตุ๋ย
น้ำทำมันบูด
ไผว่าวข่อยบ่ได้ว่าวเออ
มันบูดแล้วมันไม่ได้ใช้ตู้เย็นนะ
สุเจ้า ก็อย่าแล้วสุเจ้าบ่บอกเอาใส่เอาไว้กะเออ ก็อยากกินเลยเนาะ
จ้า
มันจิ้มซีฟู้ดตั้งแต่เมื่อวานก่อน
ตั้งแต่มือไลฟ์สด เป็นมือ
ชิมมาก่อน มันสิบูดยังกับมันกระสุมหรือว่าใส่หมักนาว
จะจบบักหน้าหรือสมบูรณ์จ้ะ
จ้า
มันก็หมักนาวจังแซ่บกะจ้ะ
อืม
พี่บ่ได้แบ่ง ปลาแดกนี่นะตั้งเจดีนี่ขัวกันยังบ่เปื่อยนี่
นี่คือแช่ซองปิดไว้นี่
ฮะ
ประแดกกันนะ
ใช่แล้ว
อันนี้แหละมันแข็งความมันแข็งนะ
มันเหม็นขี้ตายเลยว่ะ เพื่อเอาไปให้ตู้เย็นเน่า
ความหมายคืออยากคือออกมาจากช่องแข็ง
เออ
อืม
น้ำมันก็แกงแต่ว่าบ่ได้ยินว่าอำมาลามาตั้งเจดีย์ปัจจัยเกลือถุงหนึ่ง
มื้อนี้ข่าวสามหน่อเด้อพี่น้อง เพราะว่าเออซีเพิ่นคือสิเมื่อยเนาะ
อืมทำเมื่อ
เพราะว่าเขาป้าวันนี่ก็เมื่อย ก็เลยนั่งอาจจะบ่ได้ไปนำ
เข้าบ่ได้เลย
คัน เรามากะให้เราถ่าแกงอยู่เฮือนเนาะ
อืม
พูดแล้วถ่าแกงอยู่เฮือน
ครับผม ไปก็คือได้อีกนะเอาต้องได้แล้วเนาะเอาไปนี่อืม
แม่นบ่ได้ตุ้ยได้แม่นบ่
บ่จ้า
เอา
นั่นบ่ได้กับพาเราอยู่ทอดใจผู้จังมาไปแล้วอยากไปทุกมื้อนะ
ไปมันนี่ละได้บ่ได้กับมันลูกไป
หอดเพิ่นผู้ เพิ่งทำปกทำพระบันดงบันเด่งผู้
เนาะ
ไปหากินพริกไทยแถวสามพระ
เกี่ยวลงหอดหัวไปในพ่องหอยครอบผู้
โอ้
โอ้
ยังมามันยังบ่อยากไปลำมันไปเบิดแล้วนะจ๊ะกะ
อืม
สมใจนะเฮ้ยขนาดนั้น
แต่มันตัวบาเดียวซะเนาะ
แต่มันอยากไป
อืม แต่สิมาบ่ได้ถ้าว่าปานนั้นก็ได้
คือเข้าไปนำดิเฮ้ย
อืมซื้อไปหรือเปล่าเฮ้ย
อืม
บ่ได้กระบืนมา หาคอกินแท้เทงให้เทงหน้านะ
หาขอหยากระป้ากับใจอื้อใจอยาก หาขอเมื่อเห็นหยัง
เดี๋ยวว่าไปสิกินเยอะอันนี้นะ
เป็นยังไง
มันให้ได้ถือเบ็ดถือหยังไปก็จะคิดเด้อ
อืม
อืม
แต่ยาพระป่าแนะนำมันบริอึด
อืม
อันนี้อ่ะ
มันนะคุดเอาความบริอึดแต่ยาหัวใหญ่สบีแดง
โอ้ยไม่ได้
เอ้ามากินมาแล้วมันจะคุด
อืม
กูกะโคตรอ่ะ
เฮ้ยกำคุดวันนี้มีแต่หัวจำแพงหรอก
อืม แซ่บไปดี
ต้มน้ำเดียวแล้วก็นอนบ่นี่นะ
ไป
อันนี้แหละ
พอดีแล้วมันใหม่หมอเบิด
อ้าว
ค้างไว้แหละเพื่ออย่างนอนแล้วก็ซึมน้ำ
อืม
นอน ซึมน้ำแล้วพอซึมทานเนี่ยมันใหม่คือจะก้อนนี่แหละมันคม
อืม
แล้วบ่เห็นให้ผัวบ่เลย
ให้ยัง
อืมพอแล้ว
พอแล้ว มี
ไม่ช่วงมาแกงบ้าง
เฮ้ยกันมาผัด
จ้า
ไปให้กินเลยกินข้าวเดี๋ยวนี้พูดแล้วกันเนี่ย
ไปให้กินเลยกินข้าวให้แต่พวกอะใครแน่
เมียใหญ่มาพ่อแรกมันสินักคำบ่มากเพราะ
อืม
ผ่าแต่เฮ็ดก็มันได้บ่แล้วก็บ่ที่รอก็เลยต้องขันไปคุด
อืม
กินขนาดพ่อ เมียลงลาย ดมรส
อืม ปนกินนะปนมือละสองโต
ปั่นจะกินช่องทางไปกันไล่คนเดียวคุณละโต๊ะ
อ๋อ
อืม
กินพูละครึ่งโต๊ะ
อืมอืมอืม
เมื่อคืนนี้เองก็ไม่ได้กินนะครับ
ขอนะ
เมื่อไหร่ก็เริ่มแล้วเลย
กินคือเก่า
ส่วนเมื่อตอนใดวันนี้วัน
เฮ้ย
ก็จะรับ
ตอนจะกดนั่นแหละ
มันคือบ่บอกเมียมันจ้ะ
เออ
มันยังมาบอก
อืม
ศึกษาพี่ควายก่อน
อืม จะเป็นคนผ่านอหย่าง
ตอนมันพันเด้อ
จ้า
เองบอกแล้วว่าให้ตัวท้ายเป็นหลักฐาน
ฉันมันฉันกุดเด้อฉันบ่เคยกดเด้อนอนนะ
อืม
แต่กดมันก็ดังเติร์ดเติร์ดแบบ
ว่าแม่นอีซีมาอันนอน เออว่าแม่นอีซีมาอันข้างหิ้วเข่า
ทำให้กลนะจ๊ะ
โอ้แสบเลยอันนี้ก็ได้
โอ้ยฉันอดกินข้าวมื้อนึงฉันแสบหัวใจจนสิตาย
พูดแหละ
เมื่อคืนนี้นะบ่ได้กินข้าวแสบหัวใจจนสิตายมันอยาก
อืม
ฉันบ่ได้กินหลายมื้อนี่ตาย
พอหลายมือยังเจ้าหน่ะมือเดียวเท่านั้นแหละ
เพราะว่าแล้วก็แสบ แสบเบิดหัวใจมันแหวกมันบ่มีในพุงนะมันติดกันมันบ่มีหยังเข้าไป
ทำบ่ได้รับเด้อคำบ่ได้กินข้าวเด้อนี่
รับ
อืม
ขอข้าน ขอข้านลงกระเทือนจากรถเขาไว้บ่
ย่าง
เขาก็อุ้มเขาเย็นแล้วเขาเย็นก็จกไปที่ อีมูเบิดแล้วก็ยก
อืม จกให้หมูเบิด
เอาที่หุ้งเขาไว้ระยะ นอนหลับแต่ก็บ่ต้องกินมาพยา
อืม
ขึ้น
แล้วนอนแล้วตื่นนะใครเสื้อตื่น
ขึ้นได้ขนมไปซองห่อหนึ่งห่ออะไรมากินแล้วไม่แห้งถึงจะตาย พอตื่นจะได้เงี่ยวดูแต่จะตายไม่ได้กินอะไร
ไมโครเวฟน่ะมีเหรอเอามาใช้
บ่ใส่บ่เป็น มาจ้างเลขเปิดมัน มาจ้างเกียร์หน้าเกียร์ถอย
ยังไงก็เปิดตู้นั่นแหละ
ประตูยังมาเร่งขึ้นเลยเสียงดังทึมๆขึ้นไป
อันก็อันนั้นก็คือกันนั่นแหล้ว
เร่งขึ้นไปเพราะว่าเจอโลอยู่ จะได้พอจะได้เร่ง
แต่จะ
มันที่มีบอกเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4มันจะเอาลายนาทีมันกับใหม่
มันมีบอกว่า โลกสีขาว
มา
วันนี้จะลูกซอยมันปิ้นแบบตัวนี้ต้มกาแฟเด้อ
อืม
ตัวนี้อุ่นเยอะ
พนัก อืม
อืม
แล้วก็เบิด
เราขอให้บ่เป็น
จ้า
ตัวนี้อบไก่เด้อเนาะ
อืม
แบบนี้ แบบนี้นะ
ครับ มันส่งจะซื้อมาสองขวดนึงมันเบิด
ครับ เดี๋ยว
เอาไปทำกินอยู่ป้าเนาะ
น้ำแดงในตู้
มันมากินยังบัดหนึ่งบัดเดียว
ข้าวเด้อเจ้า ข้าวเด้อ
เด้อกินข้าวเด้อ
กบ
โอ๊ยไปเลยยังลงเอา
โลหนึ่งบ่นั่นนะ
กินบ่ กินจะแต่มันแพงมันฝนตกกับกินเรื่องมาปน จับคนซื้อกิน
เนื้อมาย่าง ถอดหัวไปหากินน้ำแล้วลูก
เขาขายโลละกัน
ฮะ
โลละ
โล180แต่ว่าเดี๋ยวฉันซื้อหมูมาใส่ตู้กินดีกว่านะ
แหม
อยากกินกบไปพาเจอหมู
จังหวะ จังหวะยากินมันแพงค่ะไปเยื่องเอาไปบนโต๊ะ
อืม
ป้าดกบยังขึ้นมาแพงเลยว่าปี
อืม
แพงแต่ว่าเขาขายอยู่มันขึ้นโลละ80กว่าบริญญาบริษัท
นี้นะ 200
เนี่ยมันก็ยังขายกว่า180จะ200
อยู่ในตลาดนะโล200มีแต่ตัวน้อยๆ
เออ
ก็ชี้ว่า
มันเค็มเด้ไปแหลกแต่มันเค็มจ่ายก็
ใหญ่เลย
ก็มาแล้ว
ได้มือละจักโล
เมื่อคืนนี้ไป
เอามือขึ้นไป เดี๋ยวปะ
มือละโลไปมือละโล
เบ็ดจากหลัง
ฮะ
เบ็ดจากหลัง
เบ็ดจักละ
ช่อง
200
แต่จะเพื่อนครบยุเบ็ดนะ
ครบแต่ว่า
สามมือสามมือนะเรือนละ160 70นั่น
เบ็ดเสียน้ำบ่
เอาใส่เบ็ดบริเซียเด้อ
เล
เออฮัดจื้อผู้ล่างเด้อใส่กันฮัดจื้อ
ย
ทำกบเอาไปสักไปน้ำหา
ไอ้เอื้ออย่าเอาบกบนานเนี่ย160
อืม บ่กินแล้วมันแพง
เพิ่นมากินอืม
สิกินหมูเอา
กินให้ยังกินแค่เล่นไปแล้วนั่งมันก็ทิ่มซื้อแบบ
อืม
กินฟักกระเด้อได้ซื้อแล้วกัน
โอ๊ยบ่เด้อพระเจ้าสิกินนี่ก็
อืม หัวมันยังใบจิ้มเนาะตามมุนมุนมุนเลย
หัวฉันก็ตัดออก
มา
หนังฉันก็ลอกถิ่ม
กินพันจิแตกยัง
เล่นเล่นอยู่ว่ายังอยากซื้อกิน
กินยังมันวะ
อืมจะไปกินยังมัน
กินกระดูก
เอาจิมาแหกกระดูกกอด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 แล้วไปสิเอายังกิน
ไม่ใช่แต่น้ำกินนะ
เอาละพี่น้องบ่ว่าเราอย่าห้าง
เออไปเอาน้ำกินกันเด้อ
ก็จบบรรยากาศกินข้าวไว้เพื่อสนิทแล้วพี่น้องป้าเบิ้งอยู่ป้าแตกอีกบาทหนึงเนาะอืม
โดยสบายดี